เล็บเล็บฉีก
เราก็สแกน
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ คนก็ไม่เยอะเท่าไหร่หรอก
ไม่มีนี่
ว่าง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 
ครับ
อันนี้อยู่ข้างนอก
อืมนี่ก็สะอาดเลย โอเคนิ้วไหม
ไม่รู้เหมือนกันต้องใช้นิ้ววาง
เดี๋ยวไม่ใช่ ต้องถอดรองเท้าไหมครับ ไม่ต้อง
ไม่ต้องถอดรองเท้าโอเค อืมสัมภาระ
ในกระเป๋าใส่แยกอีกค่ะ ใบเล็กใส่แยกอีกค่ะ
ไปเนี่ยเหรอ อันนี้โอเคไหมโอเค
อุ้ย ร่วงเลย ไม่เป็นไร เปิดเองอัตโนมัติ ต้องถอดไหมเนี่ย
สัมภาระเยอะมาก บางคนก็มีน้ำ น้ำเขาก็ไม่ให้ผ่าน พวกวัสลีนอะไร พวกครีม
มีน้ำหน่อย <coughs> มีมีน้ำหน่อยเดี๋ยวก็ไม่ได้
มาจัดระเบียบใหม่ เนี่ยพาสปอร์ตอยู่ในเนี้ย ห้ามลืมเด็ดขาด
เพียงแต่ว่านึกว่าอยู่ในกระเป๋าเป้
เกือบลืมมาสิ เมื่อกี้อยู่ในกระบะอยู่
ในกระเป๋า
อืม
ไม่ต้องรีบร้อนเวลามีเยอะ
นี่ขนาดไม่รีบนะ แค่นี้ก็ต้องเอารถด้วย
เอาเปล่า
ไม่เอา ผ่าน ดิวตี้ฟรี ผ่าน Exchange เราเรียบร้อยแล้ว ไปเที่ยวรอบนี้พกเงินไปสองล้านกว่าบาท <laughs> แก้ข่าวนะ สองล้านกว่าดอง <laughs> มิราเคิลเล้า เข้าเล้า โคตรชอบ โคตรชอบ แต่ยังไม่ช็อป เซอร์เวย์ ข้างล่างนี้เราไม่เคยลงมาสักที รอขึ้นเครื่องเกตหก